โลกในหุบเขาคือโลกของความเป็นจริงที่อยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ย
ครับ
เออ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เอาอ่านดีกว่า
แต่มันก็ parody นะพี่เค เพราะเราอ่ะอยู่นอกหุบเขาใช่ไหม แต่เรากำลังจะสนใจ
อืม
แล้วเราก็พยายามจะเข้าไปในหุบเขาผ่านตัวอักษรของคุณกนกพงศ์
ใช่ แล้วพอเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ย โอ้โห ติดใจเลยอะ ชอบมาก เพราะว่าโลกในหุบเขาเป็นโลกที่ชวนเรามองสิ่งเล็กๆ สิ่งธรรมดา สายลมแสงแดดด้วยซ้ำ มด ดิน อะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าสิ่งเล็กๆเหล่านั้นแบบแอบมีความหมาย
ครับ อืมฮึ
อืม ผ่านการใช้ถ้อยคำไม่กี่คำ
โหชอบตรงนี้
<laughs> ที่เรียกว่ากลอนเปล่า
จริงๆอ่ะถ้าเรามีพื้นที่ไม่จำกัดอ่ะ เราจะเขียนอะไรก็ได้เนาะแต่ความพิเศษของเล่มนี้คือเขาย่นย่อทุกอย่างให้อยู่ในลักษณะกระทัดรัด
อืม อืม
แต่ใจความอ่ะยิ่งใหญ่อลังการ
ใช่ ทำไง ทำได้ไงก็ไม่รู้เนอะ โดยที่ไม่ต้องมาพรรณนาหรือสาธยายอะไรเยอะๆ เพื่อให้เราจะเข้าไปถึงตรงนั้นน่ะ